กลับหัวณวัดพระธาตุจอมปิงเกาะคา เผยแพร่โดยสนุก เมื่อพูดถึงการชมเงาพระธาตุกลับหัว เรามักนึกถึงความวิจิตรขององค์พระธาตุลำปางหลวง วัดคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดลำปาง แต่ในเมืองรถม้าแห่งนี้ยังมีวัดอีกแห่งที่มีความงามของเงาพระธาตุกลับหัวให้ชม และห่างจากวัดพระธาตุลำปางหลวงประมาณ 10 กิโลเมตร นั่นคือวัดพระธาตุจอมปิง วัดพระธาตุจอมปิงเป็นวัดเก่าแก่มีสถาปัตยกรรมศิลปะแบบล้านนาและกลิ่นอายช่างชาวเมียนมาอยู่ด้วย พระธาตุสูง 34 เมตร โดดเด่นด้วยสีทองอร่ามเรืองรองฐานย่อมุม ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุสันนิษฐานว่าวัดสร้างขึ้นสมัยพระนางจามเทวี และมีการบูรณะอีกครั้งในช่วงสมัยพระเจ้าติโลกราช จุดเด่นสำคัญของวัดคือการเกิดเงาสะท้อนเป็นภาพสีธรรมชาติขององค์พระธาตุผ่านรูเล็กบนหน้าต่างมาปรากฏบนพื้นภายในพระอุโบสถทันทีที่ประตูไม้ของพระอุโบสถเล็กๆปิดสนิทความมืดก็ครอบคลุมไปทั่วบริเวณ จนมองไม่เห็นแม้กระทั่งฝ่ามือตนเอง ภาพที่ปรากฏเบื้องหน้าคือเงาของพระธาตุทอดลงมาบนผืนผ้าสีขาวด้านใน ซึ่งงดงามมีสีสันไม่ต่างจากองค์พระธาตุของจริงด้านนอก ซึ่งเงาพระธาตุที่เห็นก็คาดว่าเกิดจากหลักการทางวิทยาศาสตร์ของกล้องรูเข็มนั่นเอง การชมเงาพระธาตุที่วัดนี้คืออนุญาตให้ผู้หญิงสามารถเข้ามาชมในพระอุโบสถได้ นอกจากนี้ภายในวัดยังมีพิพิธภัณฑ์จัดแสดงโบราณวัตถุต่างๆที่น่าสนใจ รวมถึงพระวิหารหลวงและพระอุโบสถที่มีความงดงามเรียบง่าย ผู้หลงใหลในศิลปะแบบล้านนาไม่ควรพลาดชั่วโมง วัดพระธาตุจอมปิง ตำบลนาแก้ว อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง